ติดตามคลิปและเทคนิคใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ ได้ที่แฟนเพจเท่านั้นนะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับ
ไม่เคยเข้าใจ เรื่องที่ต้องเข้าใจ แต่ต้องเข้าใจ แม้จะไม่
โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ทำโซนนะในช่วงเวลาบ่ายโมง36นาทีของวันที่ 12 นะครับ ซึ่งปัญหาก็คือ หลายคนติดตั้งไม่ได้ ลงไม่ได้ เล่นไม่ได้ อะไรไม่ได้หลาย ๆ อย่างนะ ผมขอทำขั้นตอนติดตั้งใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ สอนโหลด สอนติดตั้งใหม่ก่อนนะ อันนี้ผมลบทิ้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูในประวัติโปรไฟล์การตั้งค่านะครับ หลายคนอาจจะงงทำไมกูลงแล้วเล่นไม่ได้วะทำไมหลายคนลงแล้วเล่นได้ เพราะตรงนี้ครับผมมันติดที่ตรงนี้นะ บางคนที่ลงไปก่อนแล้วมันจะ กำหนดค่าไว้ที่โปรไฟล์ให้เลยนะครับของ iosemus นะ ผมจะลบโปรไฟล์โชว์ก่อนนะครับสำหรับรายคนใหม่ที่เข้ามาเลยและไม่เคยลงอะไรตัวนี้เนี่ย อันนี้โปรแกรมอัดคลิปนะไม่เกี่ยวนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องผมเหมือนมาใหม่ละเหมือนผมเป็นคนใหม่ละ จะมาเล่น POKEMON GO แบบใช้ GPS โกงๆนะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนโหลดก่อน เข้าเว็บอันนี้ใช่ไหมครับ ขั้นแรกที่เราสอนกันเข้าเว็บอันนี้นะ เอ้า ไม่มีให้ดาวน์โหลดนี่หว่าทำยังไงวะเนี่ยบาบาบานะ โอเคนะ ผมก็จะทำการ ให้บอกให้พิมพ์อย่างนี้แล้วกันเนาะ พิมพ์อย่างนี้จะได้โหลดนะครับจำไว้นะ พิมพ์อย่างนี้จะได้โหลดดูให้จบนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ iOS emus นะฮะ emus เนี่ย emus เนี่ย นะ.us นะครับ slash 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 นะ slash install นะ dot นะครับ mobile นะเดี๋ยวใครพิมพ์ไม่ถูกดูข้างล่างนะ ผมจะพิมพ์ไว้ที่ล่างคลิปนะ mobile config นี่นะ i หาย ครับต้องพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ถูกนี้มันจะไม่ไปหน้าดาวน์โหลดนะครับ อ่ะเสร็จแล้วกด go เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ 3G ผมใช้โหลดเว็บ ส่วน Wi-Fi ใช้โหลดแอป หรือว่าโหลดโปรแกรมนะครับ อ้าว พิมพ์อะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ผมพิมพ์ผิดนะ ผมพิมพ์ผิดนะโทษทีนะ อะไรไปใส่อะไร US สองอันนะครับ โอเค ขออนุญาตไปใหม่นะ go รอครับ ผมจะเปิด Wi-Fi แล้วจังหวะนี้ เปิดเลยฮะ นี่ พอเปิดปุ๊บ เด้งมาหน้านี้นะครับ เด้งมาหน้านี้ก่อนนะ มันจะเด้งมาหน้านี้นะ แล้วทำยังไงฮะ ให้กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้ง ไม่ต้องสนใจครับ กดติดตั้งไปเลยครับ กดติดตั้งนะ อย่างเดียวนะ รอครับ โอเค โปรไฟล์ติดตั้งอยู่ กดพับจอไปดูดิแม่งมันติดตั้งจริงเปล่าวะ นี่มันติดตั้งมาแล้วนะฮะ โอเค ก็เสร็จสิ้นได้เลยครับ เสร็จสิ้น มันจะเด้งไปไหนไม่ต้องสนใจที่มันเด้งไปนะครับ กดพับทิ้งให้หมดครับ โอเค มาดูที่หน้าแอปสีแดงของเรานะครับ ก็จะโหลดเกมแล้วตอนนี้โหลดมาเลยนะ ทำให้ดูนี้ไอดีผมโดนบล็อกไปหลายรอบนะตอนนี้ ตดให้ฟัง <laughs> เดี๋ยว
อืม
โอเคนะกด refresh นะ กด refresh รอกด refresh เรื่อยๆฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองนะ
อืม
รอแป๊บนึงนะ ขึ้นไหมเนี่ย กด refresh อีกทีครับ รอมันโหลดนะ เว็บมันทำงานหนักครับ มันเลยโหลดช้านะ บางทีขึ้นไม่ขึ้นอย่าใจร้อนนะ นี่มาแล้วเห็นไหม อย่าใจร้อนนะ ถ้าไม่ใจร้อนคุณก็จะเห็นแอปนะ ถ้าคุณใจร้อนคุณจะไม่เห็นนะ นี่เป็นคาถาพิเศษของผมนะ โอเค กดเข้าไปแล้ว install ปกติครับผม กด install ไปเลย กดติดตั้งครับผม จากนั้นพับมาดูนะครับ จะเอ นี่ มันรอครับผมแน่โหลดแล้วเห็นไหม คุณอย่าใจร้อนนะ คุณใจร้อนคุณจะไม่ได้เล่นนะผม คุณก็ต้องไปเดินตามแผนที่จริงนะ นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดเข้าเกมเลยครับผม ยังไม่ได้ยืนยันนะ ไปยืนยันก่อนนะครับ ปิดแอปทิ้งเลยครับ ตรงนี้ไปยืนยันนะผม
อืม
โอเคครับ ไปยืนยันที่โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ ฟุบ น่าจะเป็น Carry London นะ อันสุดท้ายนะครับ กดเชื่อถือเลยครับผม เชื่อถือครับ ปั๊บ กำลังเชื่อถือ โอเค เรียบร้อยนะ กดย้อนกลับ แค่นี้ก็เข้าเล่นได้เลยนะฮะ โอเค กดเข้าเกมเลยนะครับ ปั๊บ ผมขอใช้ 3G ในการโหลดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิด Wi-Fi ในเกมอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมปิด Wi-Fi นะ แล้ว iPhone ก็รู้สึกจะรวนๆแล้ว ลบเข้าลบออกนะ โอเค ตอนนี้ผมได้พิกัดมาแล้วนะฮะ เป็นเซ็นทรัลพาร์คนะที่ผมไปนะ เซ็นทรัลพาร์ค ไม่ใช่เซ็นทรัลพระราม 9 นะ
ยังไปที่โรงแรมไม่ได้
เซ็นทรัลพาร์คนะครับ เซ็นทรัลพาร์ค โอเค นิวยอร์ก โอเค ผมได้พิกัดแล้วนะฮะ อันนี้ผมจะไปแถวๆริมน้ำหน่อยนะ โอเคนะ ผมได้พิกัดมาแล้ว อนุญาตเลยครับผม โอเค จากนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้ใส่กด teleport ก่อนก็ได้ครับ เอ๊ะ มันจะไปเลยเปล่าวะ เราตั้งค่าพิกัดก่อนได้นะครับ กด teleport นะครับ Teleport ไปไหนดีวะ โอเค ผมขอ add พิกัดใหม่เข้าไปนะครับ เซ็นทรัลพาร์คของผมนะ อยู่ที่ 40 นะครับ .78 4609 นะครับ ลบ 73.966125 นิวยอร์กนะ นิวยอร์ก โอเค กดโอเคเลยครับ โอเค ผมจะไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทาง 10 นาทีนะครับ move ไปแล้ว โอเค ตอนนี้มันน่าจะ move ไปละ ยังนะ ดูจากข้างล่างนะ พิกัดข้างล่างนะ มันกำลัง move ไปนะ คนที่ไม่อยากโดน เขาเรียกว่าอะไรวะ โทษการล็อก ID นะ ให้ตรงข้างล่างนี้ warp ไปให้เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นข้างล่างที่กระดิกนี่นะ warp ไปให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็คงไม่โดนล็อกมั้งนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอมัน warp ไปให้ถึงก่อนนะครับ พิกัดที่ 40 และ y ที่ลบ 73 นะครับ รอมันก่อนนะครับ
โอ๊ยขาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
น่ารักไม่เล่นมากกว่าเขาที่สุดละ เหมือนคนบ่นเนี่ยขนาดเมื่อคืนนอนเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะด้วย
จะกวนทำไมนะ จะกวนทำไม โอ้ยเลย โอ้ยนี่กวนนั่นเลย
อย่าง
โดนแน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปหาแม่ไหมเพลงไปหาแม่บ้านไปหอ
โอ้ย ใจเย็น
ไปเย็นเหรอ
ๆใจเย็น
โอเคครับผมก็มาถึงพิกัดที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นให้เราล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าหน้าล็อกอินแป๊บหนึ่งขอตัดฉากตรงนี้นะครับโย โอเคครับ ก็ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ถึงหน้าอนุญาตละ กดอนุญาตไปเลยครับ ขอให้ไม่โดนล็อกเถอะลูกพ่อเอ้ย ส่งแจ้งเตือนไหม ไม่ต้องการนะครับ โอเค มันจะไปเกิดตามตำแหน่งที่ผมต้องการไหมนะฮะ รอดูนะ ใช่ไหม เป๊ะไหมเปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ มันเป็น GPS signal not found นะ มาไม่รู้กดเดินนิดหนึ่งนะกดเดิน ให้รู้ว่าเราอยู่จุดไหนของโลกใบนี้นะ มันจะค้างๆอย่างนี้แหละครับ รอมันก่อน มันจะพลุบขึ้นมาอย่างนี้นะมันจะพลุบขึ้นมาอย่างนี้นะ นะฮะโอเคเราอยู่พิกัดที่เราต้องการจริงๆครับผมดูนะฮะ40กับลบ73นะครับ สวยงามไหมครับส่วนเรื่องแผนที่มันยังไม่โผล่ช่างมันนะ น่าจะโดนล็อกอยู่ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองหมุนป้ายนะว่าผมโดนล็อกอยู่ไหม เพราะผมทำคลิปให้พวกคุณดูแหละผมเสี่ยงโดนล็อกนะ โอเคหมุนป้ายนะครับ อ๋อหมุนได้นะผมไม่โดนล็อกนะว้าววิเศษนะครับ โอเคเงี้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครมีปัญหาอะไรก็ติดตามที่
คิดถึงเธอนะ ชีวิตที่มีเธอ